ตัวนี้เรียกว่า Fresh Air Cube นะครับ Fresh Air Cube หน้าตา รูปร่างเหมือนลูกเต๋า ลูกเต๋านะลูกเต๋าอะ เบามากน้ำหนักไม่ถึงกิโลนะครับเนี่ยดูดิ2 นิ้ว หิ้วเลย2 นิ้วขึ้นเลยเห็นไหม ด้านหลัง ในด้านหลัง มี ตัว แผงคาร์บอนสำหรับเก็บกลิ่นนะครับ ป้องกันกลิ่นและฝุ่นหยาบที่จะเข้าเครื่อง เพราะว่าในเครื่องนี้เนี่ยมันไม่มี ก็เรียกว่ามันไม่มีไส้กรองนะ อันนี้เป็น Certified Space Technology นะ ก็ จากองค์การ NASA รับรองว่าเครื่องนี้เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ ที่มาจากเทคโนโลยีของ NASA นะครับต่อยอดกันมา ก็เดิมทีเลยเนี่ยเทคโนโลยีที่เขาใช้ในเครื่องนี้เนี่ย ก็ ใช้อยู่ในยานอวกาศนะครับของ NASA นะแห่งสหรัฐอเมริกา แต่เขาตอนนี้ก็เอามาเพื่อ ให้มันสามารถใช้ในครัวเรือนได้ตัวนี้เป็นปุ่มปรับนะเป็นปุ่มปรับ นะปุ่ม power ปุ่มปรับพัดลมปุ่มปรับความเร็วความแรง นะปล่อยโอโซนอะไรต่างๆพวกนี้ ป้องกัน PM 2.5 ได้ตัวนี้นะครับ เอาอยู่เลยนะ มีเทคโนโลยีที่สำคัญอยู่3ตัวก็คือ RCI ก็คือ Radiant Catalytic Ionization หรือที่เราเรียกกันว่าเทคโนโลยี Active Pure ทำลายเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียเชื้อราในอากาศและก็บนพื้นผิวได้นะครับ เทคโนโลยีที่2เนี่ยใช้ไอออนเทคโนโลยีกำจัดฝุ่นละอองสลายควันสารก่อภูมิแพ้ นะครับรวมถึงสารพิษต่างๆด้วย เทคโนโลยีตัวที่3ก็คือโอโซนนะครับเครื่อง ผลิตโอโซนนะ โอโซนตัวนี้ก็ช่วยทำลายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะ ฉะนั้นเนี่ย นี่จึงเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ สุดยอดมากรัศมีทำการก็139ตารางเมตรตีว่า140ตารางเมตรนั่นแหละ นะ กำจัดเชื้อโรคได้ 99.98% ทั้งในอากาศและก็บนพื้นผิวสัมผัสนะครับ เนี่ย ไม่มีไส้กรอง สิ่งสำคัญคือไม่มีไส้กรอง นะอายุงานก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะครับ10 ปีขึ้นไปมีบริการหลังการขาย ตอนนี้ก็แสดงโชว์อยู่ที่พรอมนาดนะครับพรอมนาดชั้น 4ดูความเบา จับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเบาแค่ไหนนะครับเบามาก เบามากมากนะครับเบามากๆ ราคาเป็นไงราคานะ ราคาก็มาคุยกันนะครับที่พรอมนาดชั้น4นี่แหละมันนี่เขามีราคาพิเศษมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรพิเศษต่างๆนะครับ มีบริการหลังการขายนะ เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเครื่องแค่นี้นะครับเครื่องแค่นี้เอง สามารถที่จะ ทำให้อากาศบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์สะอาด ในรัศมีถึง139ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับน่าทึ่งมากทีเดียว นะ เป็นเทคโนโลยี ล้ำสุดล้ำนะครับ ลองใช้กันดูลองใช้กันดูมาชมดูมาชมดูนะ มาชมดู ตอนนี้จัดแสดงอยู่ที่พรมนาดชั้น4นะครับ นะเวลา6เดือนนี่เข้าเดือนที่4แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาก็มาดูกันนะมาดูกัน นะครับ ทุกวันทุกวัน มีอยู่ที่เนี่ยทุกวันนะ